สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Tell Me Why Part สาม กันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ไขควงแล้วเนี่ย จะเข้าไปข้างในกันนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นจอยแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ได้แล้วไขกันเลย โอ้โห เสียง ดูดีตะปูอย่างยาวอะไทเลอร์ประเภทรุนแรงนะ นี่ไง พังเข้าไปเลย
You sure you want to go in there?
แน่ใจ เหรอว่าจะเข้าไปในนั้นน่ะ
This was our very first den, remember?
นี่เป็นถ้ำแรกของเราจำได้ไหมอ่ะ ใครจะรู้ว่า
Who knows what lives down there now?
ตอนนี้อาจมีคนมีชีวิตอยู่ หวังว่าจะไม่มีใครนะคะ ทำไมไทเลอร์เข้าไปคนเดียวอ่ะ แอลิสันเข้าไปด้วยสิ
Everything okay down there?
ทุกอย่างโอเคไหมตรงนั้นน่ะ ไทเลอร์
Tyler?
อุ๊ย มันไม่ตลกเลยนะ
That's not funny!
ทำไมผมถึงหัวเราะได้ล่ะ
Then why am I laughing?
โอ เคดี
Okay, fine.
แต่เธอก็ยังงี่เง่าอยู่อ่ะ
But you're still an idiot.
เอาล่ะคราวนี้
All right, I'm going in for real this time.
ผมจะเข้าไป จริงๆละ โอเค
Okay. See you at the front door in a few minutes.
เจอกันที่ ประตูหน้าบ้านอีกไม่กี่นาทีอ่ะ เข้ามาแล้ว นี่บ้านอเมริกาสร้างแบบนี้หรอ ดูไม่แข็งแรงเลยอะ ลมมาก็พังอะ อุ๊ย
Ouch!
Are you okay?
เธอโอเคไหม เกิดอะไรขึ้น
What happened?
I just hit my head like an idiot.
ผมงี่ เง่า หัวไปชนน่ะ
Wait.
เดี๋ยว พี่อยู่ไหนอะ
What? Where are you?
ไทเลอร์
Tyler, I'm outside.
พี่อยู่ข้างนอกอะ แต่ฉันได้ยิน
But I can hear you in my head.
เสียง เธอในหัว เสียงของเรากลับมาแล้ว
Voice. It's back.
Oh, shit.
โอ้ บ้าเอ้ย ผมเอ่อ
I, uh,
จำ ไม่ได้แล้วอะว่า
don't suppose you remember how to get to the patch.
เข้าไปยังไงอะ
Dragons, straight ahead.
ตรงไปข้างหน้า
Need to go left.
พี่คิดว่าไปทางซ้ายนะ จากนั้นน่ะก็
Then left again after the goblins.
ไป อีกครั้งหนึ่งจากกอบลินน่ะ
Nope. It was on the right.
ไม่อ่ะมันอยู่ทาง ขวา
My bad.
เอ้ย แย่จังเลยอ่ะ นั่นสิ สองคนนี้สามารถติดต่อได้ทางจิตนะ เดี๋ยว ก่อนนี่มันคือสมบัติของเรา
That was our treasure?
มันเป็นขยะไปแล้วอ่ะ
It's just trash.
We could make treasure out of anything.
เราสามารถสร้างสมบัติจากอะไรก็ได้จินตนาการของเราที่มีพลังมากพอ
Our imaginations were that powerful.
ผมเจอว่าวเก่าของเราด้วย
I found our old kite.
ผมคิดว่าปีกของมัน
Huh.
หักถูกตัด
I think its wings have been clipped, though.
ออกแล้วอ่ะ ไปสู่สุคติผู้กล้าหาญ
Rest in peace, Bird.
Pink.
สีชมพู มัน ต้องเป็นสีชมพูเสมอ
It always had to be pink.
แมรี่ แอนเผา
Marianne bugged us about all these missing dishes,
มันเหตุ เพราะชามพวกนี้หายไปอ่ะ
but a goblin never gives up their treasure.
แต่กอลินก็ไม่เคยให้สมบัติของพวกเขาแก่เธอ ไทเลอร์มันเป็นแค่พลาสติกนะคะ ผม ผ่านขุมสมบัติ
Past the treasure.
Straight
แล้ว
Straight ahead.
ahead.
ตรงไปข้างหน้า
I almost convinced myself our voice
พี่รู้ไหมอ่ะ ผมเกือบ เชื่อตัวเอง นะว่าเสียง
was just another childhood fantasy.
ของเราเป็นเพียงจินตนาการตอนเด็กๆอ่ะ
Me too. But we really are connected.
พี่ด้วยแต่เราเชื่อมกันโยงกันจริงๆนะ
Mad Hunt.
นักล่าผู้บ้าคลั่งทำไมยังกลัวที่จะ พูดถึงชื่อ
Why am I still afraid to say his name?
เขาอ่ะ
He was Marianne's creation.
แม่สร้าง
She made all the creepy characters.
มันขึ้นมา ตัวละครน่ากลัวทุกตัว อืม ขึ้นแล้วเหรอ ขึ้นมาบนห้องเก็บของนะ โห นี่ คิดถึงสมัยก่อน เข้ามาข้างในแล้ว โอ้โห สภาพของบ้านนะ มีรูปแม่ด้วยดูดิ ลูกแขวนเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้โห สิบปีไม่มีคนอยู่เหรอ มีชั้นสองด้วย เดี๋ยวเราได้ขึ้นไปดูนะ โห ไทเลอร์ เธออยู่ในนั้นไหม ไทเลอร์
Coming!
มาแล้ว เราไปเปิดประตูให้อลิสันเข้ามานะ
Are you okay?
เธอโอเคไหม ผมยัง มีชีวิตอ่ะ
I'll live.
ดีที่ยังได้ยินเสียงอีกแล้วอ่ะ
Good to hear your voice again.
Yeah,
ใช่เหมือนกันอ่ะ
same here.
จะเข้ามาไหม
So,
หรืออะไร
coming in or what?
Just
แค่ต้อง ทำงานให้เสร็จอ่ะ
working up to it.
เหมือนแอลิสันไม่ค่อยอยากจะเข้าไปนะคะ ไง
Well, we're here.
เราอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ ใช่ เราอยู่ที่นี่
Here we are.
So,
งั้นเราจะ เริ่มต้นยังไงดี
how do we get started?
เราคิดก่อนว่าจะ
We figure out what to keep, what to trash, and see what else this house might be trying to show us.
เก็บอะไรทิ้งดี แล้วก็ หาดูว่าพอ จะเจออะไรอีก อืม เราต้องคิดถึงแม่แน่ๆเลยนะ น่าจะเล่าเรื่องแม่ให้เราฟังนะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
Wow.
ว้าว ดูเหมือนจะไม่จริงอะ
Doesn't seem
เอา ล่ะมาดู
All right, let's see.
กัน ชั้นวางหักแตก
Broken shelf, broken jar,
และเครื่องซักผ้าเสีย เครื่องเป่าผมไม่เคย
and the washing machine.
ทำงานมาก่อน
Broken. The dryer never worked to begin with.
แมรี่แอนนะบอกว่าเครื่องเป่าผมเป็นสิ่งชั่วร้ายดูดพลังงาน
I hated hanging drippy laundry.
งานตากผ้าที่ผม เกลียด
I refused to change for a few weeks once, so I wouldn't have to do it.
ผมต้อง ทำ ครั้งต่อสามอาทิตย์อ่ะ มันทำให้กดดัน คือเป็นงานที่จะต้องช่วยแม่ตากผ้านะ
Mary Ann's room.
ห้องแม่
Let's not go in there until we absolutely
อย่าเข้าไปในนั้นจนกว่าเราจะต้องไปอ่ะตกลง
Agreed.
เรามาดูให้รอบๆนะ
Ooh. This...
We should take down the creepy masks if we don't want to scare the buyers away.
เราควรจะเอาหน้ากากนี้ออก อ่ะมันดูขนลุก ถ้าไม่อยากให้คนมาซื้ออ่ะ
Oh, so now you don't want to scare someone with those masks.
ตกใจ อ่ะ โอ้ ตอนนี้เราไม่ต้องการให้ใครบางคนหวาดกลัวเพราะหน้ากากเหรอ มันของจริงหรือของปลอมอะ
Are these authentic Tlingit?
I doubt it.
I'm surprised Marianne would buy fakes.
แท้ หรือเปล่า ฉันเชื่อนะ ผมแปลกใจที่แมรี่
Twenty years ago, everyone bought
แอนจะซื้อของปลอมอะ
Huh. This bathroom still smells like Marianne.
เมื่อ ยี่สิบปีก่อน ทุกคนต้องซื้อของ ปลอมวู้
We'll scrub and we'll be rid of that too.
I tried to bury this dress in the backyard, but Marianne caught me.
ห้องนี้ยังได้กลิ่นเสียงแมรี่แอนอยู่เลยอะ
Yeah, well, we both know pretty was never my thing.
ผมพยายามฝังชุด นี้ในห้องหลัง บ้านแต่แม่ก็จับได้ตลอด มันเป็นชุดที่สวยมาก
What are we gonna do with all her jewelry?
เราจะทำอะไรกับ เครื่องประดับของเธอทั้งหมดอะ
Well, I'm certainly not gonna wear it.
ฉันไม่ใส่ มันแน่ๆ
Donation pile it is, then.
งั้นก็เอาไปกองบริจาค
Wow.
ผมลืมทุกอย่างที่ เกี่ยวกับ
I forgot all about her weird concoctions.
ของแต่งของเธอแปลกๆ อะ
And how she was always testing them on us.
เป็น วิธีที่เธอทดสอบ
We were lab rats.
กับเราอยู่เสมอ เหมือนเราเป็นหนู ทดลองอะ
Handmade soap. Still here after ten years.
สบู่แฮนด์แม็ก
Impressive.
ที่ อยู่ หลังจากสิบ
You could say that about the entire house.
ปีอะ เธอมีเรื่องที่พูดเกี่ยวกับ บ้าน นี้
What would little Tyler think if he walked in here right now and saw me?
เยอะเลยนะ ใช่อย่าง น้อย ตัวน้อยคิดยังไง หมายถึงถ้าเกิดว่าไทเลอร์ตัวน้อยมาเห็นเขาในตอนนี้นะ
Huh. What was she hoping to do with all these jars?
อืม แม่จะ ทำอะไรกับขวดพวก เนี้ย
She used to barter for our clothes with homemade jam.
แม่เคยแลก เสื้อผ้ากับแยมแฮม แบกอะ
She tried everything to make ends meet.
แม่ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ไปรอดอะ
Well, not everything.
ไม่ทุกอย่างอะ เดาว่าเราไม่เคย
Guess we never had time to complete the collection.
มี เวลาเก็บสะสม ของพวกนี้ ให้ครบเลยสิ่งเหล่านี้
These came out of one of the prize machines at the Becky's store, right?
มาจากเครื่อง จับรางวัลออโต้อะ
Yeah, you'd slide the quarters inside on the little tray, and then magic, out pops a sticker.
ที่ร้านเว็กซี่ใช่ไหมใช่ เราหยอดเหรียญ ใส่ไปในจานเล็กๆ อะ แล้วก็จะเสกสติกเกอร์ออกมา คือเราต้องหาดูรอบบ้านก่อนนะ ความจดจำที่ยังมีอยู่ อะไรอะ เฮ้ย อีกแล้วอะ แม่
Um, Mom? About
เกี่ยวกับทีม ฮอกกี้อะ
me joining the hockey team?
ผมอยากเข้าร่วมได้ไหมอะ
Mom!
แม่ ขอโทษอะไรนะ
Sorry, what? Uh, not now.
ไม่ใช่ตอนนี้ บางทีปีหน้าลูก
Maybe next year. But you promised!
แต่แม่สัญญาแล้วอะ
Keep whining, and my next year will become never.
คำควร ต่อไป คือปีหน้าหรือจะไม่มีเลย แม่ตัดผมได้ไหม
Can you cut my hair? Your hair is fine.
เธอดูน่ารักดี แต่ผมอยากจะตัดให้สั้นอะสั้น
But I want to cut it short.
จัดอะ
Really short. What?
อะไรนะ แม่ เหนื่อย
Look, I'm tired,
และยังไม่ว่าง
and I'm busy.
เราจะคุย กันเรื่องนี้ทีหลังนะ
Talk about this later. You always say that.
แม่ก็พูดแบบเนี้ย โอ้โห
Marianne said no to everything.
แม่บอก
Made me so pissed.
ทุกอย่างเลยอะ มันทำให้ผม หงุดหงิดมาก
She was always on edge those last few months.
ช่วงเดือนหลังเธออารมณ์ไม่ดีตลอด เลยอะ
Yeah, and completely deaf to everything I was
ใช่ทุกอย่างที่เธอทำอะสำหรับ ผมอะสิ่งที่ผมเป็นอะไรที่
telling her I needed.
ผมบอกเธอ
She pretty much always said no to me, too.
แม่ก็ไม่เคยบอกฉันเหมือนกันนะจ
True,
ริงแต่มัน
but it felt personal with me.
ทำให้ผมรู้สึกแย่อะ นั่นสิเหมือนลูกเมียน้อยยังไงก็ ไม่รู้นะ
She was trying to save the planet way before Al Gore made it cool.
มันเป็นเด็ก
Has Al Gore ever made anything cool?
คิดว่า แม่มีปัญหาที่บอกปัดทุกอย่าง
Nah.
I guess she was right about one thing.
อะบางที แม่ มีสิ่งเดียวอาจ ที่ไม่มีตังอะไรอย่าง
But you can't really blame anyone for not listening to crazy Marianne Ronan.
เงี้ย เหมือนเธออยู่ในโลกของเธออะ โอ้โห
She took so many pictures.
Yeah.
เธอถ่ายรูปไปเยอะมาก
She had to document every second of our lives.
ใช่เหมือนเธอ บันทึกชีวิตทุกละของเราทุกวินาทีอ่ะ มันทำให้เธอยิ้ม น่ารำคาญ รักษาไว้ เอาอะไรดี เลือกเอ่อรักษาไว้แล้วกันเนาะ
You can keep some of them,
พี่จะเก็บบางส่วนไว้ ก็ได้นะถ้าจะเอาอ่ะ
if you want.
โอ้ ไม่ล่ะขอบคุณ
No thanks.
ฉัน หมายถึงฉันชอบรูป
I mean, I like the photos of us,
ของเรานะ
but
แต่ฉัน คิดว่า
I don't think I can forget that she was the one aiming the camera.
ฉันจะลืมคน ที่กำลังถ่ายภาพไม่ได้อะ เวลาเล็งกล้องมาที่เรา นั่นสิ ยังไงก็คิดถึงคนถ่ายอยู่ดีนะ
I don't remember these.
ผมจำสิ่งนี้ไม่ได้ เลยอะ
It's probably one of Marianne's unfinished masterpieces.
มันอาจจะเป็นผลงานชิ้นเอกของแม่ ที่ยังมีไม่เสร็จก็ได้
There's two of them. Maybe they were us,
เธอ บันทึกทุกอย่าง
in some weird way that only made sense to Marianne.
เลยอะ มีแต่เราสองคนที่คิดแปลกๆกับแม่ นั่นน่ะสิ
She pinched every penny.
ทุกบาททุกสตางค์เธอเก็บเอาไว้เหรอ เรามาอ่านเนาะ อะไรเอ่ย สวัสดีแม่ขอโทษที่ทำใจกันแตก เราไม่รู้ว่าแม่รักมันมาก เราต้องระวังและไม่ทำให้มันมีลมเข้าห้อง ครั้งต่อไปเราจะพยายามทำตัวให้เรียบร้อย ได้โปรดยกโทษให้เราที่เราทำในสิ่งไม่ดี ผมขอโทษด้วย เราจะระวังให้มากขึ้น เราเสียใจมากที่ทำให้แม่ร้องไห้หนัก เราควรจะไปเล่นข้างนอกและจะบอกโอลลี่ว่าอย่าคึกคะนองตลอดเวลา เราจะไม่ทำอีกต่อไป พวกเราขอโทษ คือไทเลอร์กับอลิสันเขียนหาแม่นะ ทำใจกันแตกแล้ว อืม
What are you reading?
เธอกำลังอ่านอะไรเหรอ อะไรอะจดหมายขอโทษของเราหรือว่าไม่มีอะไร จดหมายที่เราเขียนถึงเธอขอโทษ
A letter we wrote her. To apologize for breaking that stupid vase, remember?
ที่ทำใจกันโง่ๆนั่นจำได้ไหม
Bore your kids into good behavior.
เออ เบื่อหน่ายลูกของคนที่มีพฤติกรรมดีๆ
Great parenting strategy.
กลยุทธ์เลี้ยงลูกที่ยอดเยี่ยม
Old textbooks.
แล้วก็หนังสือ เก่าเทสซ่า
Tessa gave them to us, right?
ของพวกเราใช่ไหม
Yeah,
ใช่ เธอคิดว่าเรามีพรสวรรค์น่ะ
she thought we were gifted.
อะไรเดีย เราเป็นเช่นนั้น เจ๋งเมื่อมีเธอ หรือคิดอย่างนั้นไหม ขอเป็นอันแรกแล้วกันเนาะ โอเค พวกเราไม่ใช่
We were. It's not like she thought.
อย่างที่เธอ คิดอะ
You think she knew we were sharing answers?
เธอรู้ ไหมว่าพวกเรานัดกัน พูด
We shared for fun.
เราแค่แบ่ง ปันความสนุก
We both knew them all anyway.
อะเราทั้งคู่รู้จักพวกเขาดีอยู่แล้วอะ แสดงว่าผู้คนไม่รู้จักดีพอนะ ทั้งเมืองนี้อะ เดี๋ยวเราจะออกจากบ้านนี้ไปรู้จักคนข้างนอกนะคะ
I didn't realize how much I missed the smell of firewood.
ผมไม่รู้ เลยว่าผม คิดถึง กลิ่นฟืนนี้แค่ไหนอะ
I miss the cold winter nights curled up here.
ฉัน คิดถึงคืนฤดู หนาวที่หนาวเหน็บที่นี่ กับโกโก้ร้อนแก้วใหญ่อะ
With big mugs of hot cocoa.
Yeah, she was trying to save the planet way before Al Gore made it cool.
คิดถึงเมื่อ ก่อน มาจากไหนอะไม่มี อะไรนะหนังสือเก่า
Has Al Gore ever made anything cool?
Nah.
I guess she was right about one thing, but you can't really blame anyone for not listening to crazy Marianne Ronan.
เฮ้ยว่าแม่ขนาดนี้เลยเหรอ อืม เราต้องหาดูรอบๆ อันนี้มาแล้ว ไปไหนกันต่อ เราจะขึ้นไปข้างบนดีไหม โอเค มีอะไรไหม อันนี้สมัยก่อนนะ เดี๋ยวยังไม่เข้านะ แป๊บหนึ่ง หารอบนอกก่อน เผื่อเจออะไร
Where'd you come from?
มาจากไหนอะ ไปต่อดีกว่า มันไม่ให้อ่านอะ เข้าไปห้องเลย
If you don't come up soon, I'm gonna take whatever I want from our bedroom.
ถ้าพี่ ไม่มาเร็วผมจะเอาอะไรก็ ได้ที่ผมต้องการจากห้องนอนของเราอ่ะ
No way! Wait for me!
ไม่มีทาง รอฉันก่อน
No, this?
ตอนนี้เหรอ ที่ นี่ทำให้รู้สึกเหมือนบ้านอ่ะ
This feels like home.
เฮ้ย
Hey, the postcard we sent ourselves from Juneau.
โปสการ์ดที่ เราส่งจากเมืองอ่ะ จูโน่อะ
Forever alone.
What?
เราอยู่คน เดียวตลอดไปอ่ะ
We barely had any friends.
อะไรนะ เราแทบไม่มี
We even had to be our own pen pals.
เพื่อนเลย มีเพื่อนเป็นปากกาแทนอ่ะ สวัสดีเอลิสันกับออลลี่ เรากำลังเขียนจากอดีต เป็นยังไงอนาคตยังไงจูโน่ก็สุดยอด เราขึ้นรางรถไฟขึ้นลงและทำให้ออลลี่กลัว เราได้หนังสือมาบ้างแต่แม่อยากไปร้านหนังสือในเวลากลางดึกจนลืมพวกเรา มันเจ๋งมากมีเยอะมากในการส่งทอดขายไม่มีพวกเราโง่จริงยังไงก็ตาม
Tyler, do you copy?
ไทเลอร์เสร็จหรือ
If we don't move fast, this whole thing is going to melt.
ยังถ้าเราไม่ รีบๆนะ
Do you copy?
เรื่องนี้ก็จะไม่ จบอะไอ
Copy, Allison.
ซอนเรากำลังจะรีบทำ
Gonna get this thing moving soon.
แล้ว
Don't want the Mad Hunter to catch us.
ไม่ต้องให้มด
Over.
บารอนจับ เรานะโอเวอร์
The Mad Hunter.
เมทัน เตอร์เรายัง
Oh, he still gives me the creeps.
คีปแก่ฉันน่ะ ฉัน หวังจะลืมเขา
I wish I could forget about him.
ได้อะ คือเราเล่นกันตอนเด็กๆนะ คุยกันสองพี่น้อง เดี๋ยวมาดูว่าข้างล่างมีอะไร
Look,
ดูสิมันเป็นเกมที่เราสร้างขึ้นน่ะ
it's the game we made, Luge and Tramway.
ลูกี้กับแทเวอร์เห
That game never made any sense.
รอ
Didn't stop us from playing all day.
เกมนั้นมันไม่เคยสมเหตุสมผลเลยอะ
Dude, we were kids.
ทำให้เรา หยุดเล่นไม่ได้ทั้งวันน่ะ
All we needed were rocks and bird feathers.
เพื่อนพวกเรายังเด็ก สิ่งที่เราต้องการคือก้อนหินและขนนก อ๋อ ก็คือสมัยเด็กนะ ดูดิ เป็นภาพเขียน เป็นรูปขนนก เป็นก้อนหินหรืออะไรเงี้ยที่เขาเล่นกันนะ หุย มีตุ๊กตา เอ่อ วิทยุด้วย แต่ทำไมทีวีไม่มีอ่ะ
Look, it's the game we made, Lusion Tramway.
That game never made any sense.
ผมคิดว่าเรา ช่วยด้วยเรื่องนั้นนะ
Didn't stop us from playing all day.
อืม
Dude,
อาจจะไม่เห็นด้วยเมื่อเราขุด
we were kids. All we needed were rocks and bird feathers.
มันอะ อยู่ในแคตตาล็อกอะ
Hey, buddy. It's been a long time.
ดูสิของเล่นเก่าๆบางชิ้นทำให้เราขนลุก ดูที่ผมเจอ
Oh, this one wasn't mine.
แอลิสันเหรอ มีการปักชื่อด้วยนะ สิบปีมาดูของเก่าก็ยังนะ เดี๋ยวไปหาต่อ เจออะไร
Whenever we asked for a T V, she'd just bring home a big stack of books.
เมื่อไหร่ ก็ตามที่ เราถามหา
I think she did us a favor with that one.
ทีวีเธอก็จะเอาหนังสือมา แทน
Mm, you may not agree when we start digging into the H B O back catalog.
ผมคิดว่าเราช่วยเรื่อง นี้นะ
We'll see.
ของเล่นเก่าๆ ดูดิ
Ugh. Some of our old toys give me the creeps.
โดยเฉพาะสิ่ง โอ้โห หาต่อดีกว่า อย่าเพิ่งคุย เฮ้ย เจออะไรอ่ะ
Look what I found!
เฮ้ ดูสิ ผมเจออะไรอ่ะ
What?
อะไรเห รอโดยเฉพาะสิ่งที่ยิ่งใหญ่
Only our greatest creation, the Book of Goblins.
หนังสือการ์ตูนกอบลิน
<gasps> Seriously?
เอาจริงจัง มันอยู่ ในอกตลอด
It was in that chest the whole time?
เวลา เรื่องราวทั้งหมดอ่ะ
All these stories.
I had ideas for so many more.
ฉันไม่มีไอเดีย
Marianne wrote a lot of them.
สำหรับอื่นๆอีกมากมายอ่ะ
Yeah.
แม่เขียน เรื่องนี้ไว้ตั้งมากมาย
It's one of the only times I remember her being at peace.
ใช่เป็นครั้งเดียวที่ลองจำได้
Ah, where is it?
You looking for something in particular?
My diary.
You never told me about it.
Yeah. With the way Marianne was, I tried extra hard to keep it a secret.
วันนั้นอ่ะเธอ จำได้ไหม กับเรื่องนี้ เออก็เป็นหนังสือไดอารี่ของแม่นะ โอ้โห มีอะไรอ่ะ แม่เขียนเองเยอะขนาดนี้เลย แต่ทำสวยมากเลยดูดิ คือนี้น่าจะไม่อ่านนะคะ เพราะว่ามันแบบยาวมากอะ ทั้งหมดมีหลายหน้าเลยนะคะ เพราะต้องใช้เสียงนะ เจ็บคอด้วย ก็คือในหนังสือนี้มันจะต้องมีอะไรบางอย่าง มีกบนะ ที่เราสามารถเปิดประตูได้เมื่อกี้ เดี๋ยวเราดูอีกที
Marianne. Yeah, that day she found out about it.
หืม เอ้ย อะไรอ่ะ ความจำอีกแล้วเหรอ เฮ้ย แม่ แม่
Mom, where is it?
แม่ มันอยู่ไหนอ่ะ
What did you do with it?
แม่ทำอะไรกับมันอ่ะ อะไรอีก
What now?
ผมหาไดอารี่ของผมไม่
I can't find my diary.
เจอผมรู้ว่าแม่เอามัน
I know you stole it. Give it back.
ไปเอาคืนมานะ
Sweetie,
ที่รัก ทุกอย่างที่แม่ทำก็เพื่อผลประโยชน์ของลูก
whatever I do, it's just for your benefit.
You read it, didn't you?
แม่อ่านมาแล้วใช่ไหมผมแม่
You had no right to do that.
ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นน่ะ
I have the right to do whatever I need to protect my little girl.
แม่มีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะ ปกป้องลูกสาวของ แม่ ผมไม่ใช่ลูกสาวของแม่ผมเกลียดแม่
I'm not your girl. I hate you.
You will always be my little girl.
แม่จะเป็น ลูกสาว
And no matter how hard you fight me, I'll fight twice as hard
ที่เป็นหนู ไม่ว่าเธอ จะต่อต้านแม่แค่ไหน แม่จะต่อสู้อย่างหนักสองเท่าเพื่อให้ลูกปลอดภัย เฮ้ย แม่ปกป้องเราเหรอ คืองงมากอ่ะ ดูดิ แม่ทำอะไรกับไทเลอร์ คือไทเลอร์พูดอะไรอ่ะก็ไม่ได้เลยนะ จริงๆแล้วไทเลอร์ชื่อออลลี่นะคะ ไม่ใช่ไทเลอร์ตอนนี้นะ ปกป้องคืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้
I don't know how I never saw it coming.
ผมไม่เคยเห็นมันเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ เธอบอกแบบนี้ต่อหน้าผมอ่ะ
She told me right to my face.
เธอเต็มใจ
She was willing to hurt me,
ที่จะทำร้ายผมเพื่อไม่ให้ผม เปลี่ยนไปอ่ะ
to keep me from transitioning.
เศร้า ไทเลอร์
Tyler,
ไม่มีทางรู้
there is no way you could have known she'd go that far.
ได้หรอกว่า แม่ ทำเกินเพศได้ขนาดนี้อ่ะ
I want my diary back.
ผมจะเอาไดอารี่คืนมา ในห้องของเธอที่
Her room is the only place I haven't looked.
เรายังไม่ได้ดู
Okay, but do you need to get it, like,
โอเค แต่เธอจะต้องเอามันตอนนี้เลยเหรอ
now?
That diary was important to me, Allison.
ไดอารี่นั่นสำคัญสำหรับผมมาก แอลิสัน
Writing down my thoughts helped me realize who I am.
การเขียนความ คิดของผมช่วยให้ผมได้รู้ว่าผมเป็นใคร
Well,
เอางั้น
then let's go find it.
ไปหากันเถอะ
You think her room is still locked?
พี่คิดว่า ห้องยังล็อกอยู่ไหมอ่ะ
It always was.
มันก็ล็อกตลอดนะ
I'm not looking forward to going in there.
พี่ไม่ได้อยากรอที่จะไปที่นั่นอ่ะ
I know, but we'll have to eventually, and I need it back.
ผมรู้ แต่เราต้องเข้าไปผมอยากได้มันคืนน่ะ มันอยู่ในห้องแม่ข้างล่างนะ
So much for my dream of being a hockey star.
ผมยืนยันได้ว่าผมฝันจะเป็นนักกีฬาฮอกกี้อ่ะ
Mom thought sports were too aggressive, too competitive, and too groupthinky.
แม่บอกกีฬาก้าวร้าวเกินไป แข่งขันสูงและเป็นกลุ่มที่คริสต์มาก คือไทเลอร์ควรที่จะลืมอดีตนะ ว่าเมื่อก่อนตัวเองเป็นอะไร แม่ทำให้เป็น คือเขาเจอตัวเขาเองแล้วนะ ความจำอีกแล้วเหรอ เมื่อราชาน้ำ
Ice King finally caught the hag.
แข็ง จับจันฮัก
His furious voice could be heard throughout the forest.
เข้าไปในที่สุด เสียงเกรี้ยวกราดของเขาดังไปทั่ว
For your wickedness, you will be eternally bound to the lake.
ป่านี่ สำหรับ ความชั่วร้ายของเจ้า
What? No way.
เจ้าจะผูกกับ ทะเลสาบตลอดไปอะไรนะ
Quiet, let me finish.
ไม่มีทางเงียบๆให้ฉันจบ
You will no longer be allowed to leave.
ก่อน ฉันจะไม่ได้รับอนุญาตให้
Not even under a full moon.
จากไปอีกแม้แต่วัน
The moon hag was imprisoned in the lake,
พระจันทร์เต็มดวง
and she never again tried to escape.
มนแฮกถูกขังในทะเลสาบและเธอจะไม่พยายามหนีอีก
Hmm.
ฮึม และก็ ชื่อเรื่อง
And then the title. What do you think?
เธอคิดว่าไงไม่เลวใช่ไหม
Not bad, right?
ผมไม่แน่ใจอ่ะ
Eh, I guess that's okay.
ผมจะเปลี่ยนตอน จบ
But I would have changed the end.
อะไรนะ
What? No way!
ไม่มีทางอ่ะ
I...
ราชาน้ำแข็งเหรอ ผมลืมไปหมด
I totally forgot about him.
แล้วอ่ะ
That's because it was dangerous to mention his name.
นั่นเป็นเพราะ ว่าเราอ่าน ชื่อ ของเขาอ่ะมัน อันตรายเขามีพลังมากเกินไป
He was too powerful.
คือคุยกันเรื่องตอนเด็กนะ ไทเลอร์เป็นแอลลี่นะ ผู้หญิง
Hold up.
ที่หลายคนรู้จัก
What?
รอก่อน จำได้ไหม
Remember this?
Uh, unfortunately.
You must solve my riddle to earn your right to enter the princess's sanctum.
เธอต้อง ไข ปริศนาให้ได้เพื่อ ได้เปิดมันใน วิหารของเจ้าหญิง
Nothing a good hard shove won't take care of.
อะ ไม่มีอะไรยากด้วยการกระแทก ประตูเข้าไปอะ
I mean, yes, we could brute force it, but
อยู่ แล้วมันเปิดด้วยความ รุนแรงได้แต่สุดท้ายก็ไม่น่าสนุกจริงไหม
it might be kind of fun to finally solve it, right?
We have different definitions of the word fun.
เราควรจะมี ความจำกัดระหว่างความ สนุก
Okay, well, if we break it, we're just gonna have to fix it for the sale.
โอเคเราจะ ทำลายมันแต่ก็จะ ต้องซ่อมเพื่อขายอะ
So let's at least try not to.
อย่างน้อยเราก็พยายามทำอยู่
You have the Book of Goblins?
เธอมีหนังสือครบเล่นไหม
Yep.
Hand it over.
เอามา แล้วยังไงจะเปิดมันด้วยหนังสือเหรอ
What are you looking for?
พี่กำลังมองหาอะไรอะ
The image on the door,
ภาพที่ประตู อะมันทำให้เรา
making me think of a story from the book,
นึกถึงเรื่องราวจากหนังสือที่แม่เขียน
one that Marianne wrote.
น่ะ
You have a way better memory than me.
พี่มีความจำ ดีกว่าผมอะ หนังสือนี้มัน
Well, Book of Goblins was my creation.
คือไอเดียของฉันเองอะ
And you'll never let anyone forget it.
นั่นล่ะ สิ่งที่พี่ไม่ควรลืมอะ
Here it is.
นี่ไง
The one about the princess's party.
เกี่ยวกับงานเลี้ยงของเจ้าหญิงอะ คือมันให้คิดอะ พี่ว่ารูปภาพ
Give it a read. I think the symbols may represent something in the story.
อาจจะเป็นตัวแทนบางสิ่ง ในเรื่องนี้
First ghost memories,
ตอนแรกผีให้จำ ตอนนี้ก็ปริศนานิทาน
now storybook puzzles. What a weird day.
ช่วงเป็นวันที่แปลกจริงๆ
What a weird childhood.
ในวัยเด็กแปลกกว่านี้อีก
Touche.
เออ แปลกมาก โอเคนะคะ เดี๋ยวติดตาม part หน้านะ part นี้นีน่าขอไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ